วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าทีเร็กหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ มันเป็นภาษาเหมือนจะเป็นภาษาโรมันนะครับ นี่นะครับ ทุกคนนะครับ กดตัวนี้นะครับ แล้วมันจะอ้าปากได้นะครับ นี่ครับ นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามีเสียงด้วย แต่ว่าเสียงเบามาก น่าจะแบตเตอรี่น่าจะหมดนะครับ นี่ นี่ครับ ในกล่องเขาบอกว่า Don't touch ตรงนี้นะครับ ห้ามเอามือไปแหย่นะครับ นี่ แต่ว่าเขี้ยวน้องเขาจะแบบไอ้นี่นะครับ เขี้ยวน้องเขาจะแบบนุ่มๆนะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ ถ้ากัดนะครับ นี่ เมื่อกี้มันค้างนะครับ นี่นะครับ อ้าปากนะครับ นี่ เอามือไปแหย่ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะครับ นี่จะเป็นนิ่มๆนะครับ เขี้ยวเขาจะเป็นนิ่มๆนะครับ นี่ หางนี่สามารถถอดเก็บได้นี่ครับ นี่ อ๋อ มันมีซิปตรงนี้นะครับ นี่ทุกคน มันมีซิปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กดตรงนี้มันก็จะมีเสียงออกมานะครับ นี่นะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ นี่ นี่เขาก็จะบอกว่ามีซิปอยู่ตรง เขาบอกให้กดนี้นะครับ นี่ มันก็จะอ้าปากมีเสียงนะครับ ตรงนี้มีเสียง ข้างในมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับ มีแอปพลิเคชันดาวน์โหลดนะครับ นะครับ ดาวน์โหลด นี่นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่หล่อเท่มากเลยครับ ตัวนี้นะครับ น้องๆหนูๆน่าจะชอบนะครับ นี่กดตัวนี้นะครับ แล้วมันจะอ้าปากนะครับ กดแรงนิดนึงนะครับ นะครับ พยายามกดแรงนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอินโดมินัสเร็กซ์นะครับ นี่น่าจะสายพันธุ์แถวๆบ้านเรานะครับ นี่จะมีซิปอยู่ข้างในด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวหางนี่นะครับ กดตรงหางนะครับ มันก็จะมีเสียงร้องนะครับ นี่ครับ เสียงร้องเหมือนช้างเลยนะครับ นี่ นี่ครับ มันจะออกมาตามคอนะครับ รูคอนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผู้ใหญ่ก็ซื้อไปเยอะมากนะครับ เขาจะซื้อไปโชว์ไว้ห้องรับแขกนะครับ นี่ โอ้ หางนี่สามารถกระดิกได้นะ หัวก็สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ พยักหน้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อ้าปาก แล้วก็มีเสียงนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ สามารถมีเสียง มีแสงไฟ แล้วก็สามารถขยับหัว ขยับหางได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เท่มากเลยครับ นี่ทุกคนนี่นะครับ เล่นไม่ได้ยากนะครับ ตัวนี้นะครับ